กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เซลต้นนะวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะพามาดูรถคอกสักคันหนึ่งครับณตอนนี้ต้องบอกว่าจัดโปรเอาใจปีใหม่เลยแล้วกันนะครับก็ใช้เงินดาวอยู่ 19,700 บาทนะคุณผู้ชม สำหรับคันนี้เป็นหน้า 2024 นะครับแต่ในคลิปนี้บอกก่อนนิดนึงเลยใครที่ยังชอบหน้า 2023 อยู่ตอนนี้มีอยู่ 1 คันนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเผื่อท่านใดกำลังตามหานะครับรีบเลยนะครับเหลือคันเดียวคันสุดท้ายแล้วสำหรับหน้า 2023 นะครับผมแล้วก็ฝากด้วยถ้าอยากทักมาสอบถามข้อมูลนะครับพิมพ์ใน Facebook ได้เลยว่าเซลต้นอีซูซุโคราชนะครับรูปโปรไฟล์ของเพจจะเป็นเสื้อสีเทานะครับก็วันนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถตอนเดียวลูกค้าอยู่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ไว้วางใจมาซื้อรถกับเซลต้นแล้วก็ให้เซลต้นแต่งให้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้ไปครับ ก็ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าแต่ละคันเนี่ยได้ของไม่เหมือนกัน นะครับหรือได้มากได้น้อยต่างกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะขึ้นอยู่กับตัวคนซื้อนั่นแหละครับแล้วแต่ว่าจะสั่งอะไรทำแบบไหนแต่งยังไงลวดลายแบบไหนสีอะไรนะครับคนซื้อเป็นคนกำหนดเองนะฮะคุณผู้ชมผมก็ทำตามสเปคได้หมดนะครับแต่สำหรับคันวันนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้เป็นโปรสำหรับโปรดาว 19,700 บาทเดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรนะครับก็คันนี้นะครับเป็นสีเทาซึ่ง1ใน3สีที่มีให้เลือกในรถตอนเดียวจะมีสีบอลแบบนู้นนะครับแล้วก็สีขาวแล้วก็สีเทาเหมือนในคลิปที่เรากำลังจะรีวิวในคลิปนี้นะฮะกระจังหน้านะครับคันนี้จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำซึ่งตัว S เนี่ยต้องบอกว่ากระจังหน้าสีดำเนี่ยดุดันมากๆนะครับนี่ครับช่องลมนะครับขนาดใหญ่เป็นลักษณะคล้ายๆตัว V นะครับซ้อนกันเรียงเต็มไปหมดเลยนะครับไฟหน้าเป็น multi-reflector โคมดำครับแล้วก็มีช่องสำหรับรองรับติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งคันนี้นะก็จะใส่แม็กจัดทรงนะครับข้างหน้าเนี่ยลูกค้าใช้เป็นลายตัว TE 37สีน้ำตาลนะครับซึ่งรถคอกเนี่ยใส่ลายนี้กันเยอะมากๆนะเพราะว่าตัวแม็กตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ไม่ล้นแล้วก็ขนาดความกว้าง 8.5 ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าให้ผมแนะนำนะผมว่าใช้ความกว้าง 8.5 เนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่า พอเวลาที่ความกว้างมันน้อยเวลาเจอร่องถนนที่มันเป็นคลื่นนะอาการที่จะดึงซ้ายดึงขวาหรือล่อนเนี่ยมันจะน้อย นะครับถามว่ามีไหมก็มีบ้างแต่น้อยน้อยกว่า 9.5 น้อยกว่า 10.5 เยอะมากนะครับ 8.5 นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกับขอบ 15 เลยนะคันนี้เน้นความแข็งแรงครับใช้น็อตเดิมแล้วก็ฝาครอบดิสสีแดงนะครับจุบลมสีแดงแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ 235 50 ให้กับลูกค้าเพื่อให้รถเนี่ยล้อหลังกับล้อหน้าวิ่งนับรอบเท่าๆกันจะได้หมดปัญหาเรื่อง ABS โชว์ด้วยนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรก นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการโหลดทำ strut ปรับเกลียวลงมานี่ครับนิ้วครึ่งนะครับก็จะโหลดมาประมาณ1ฝ่ามือประมาณนี้นะครับส่วนตัวคอกนะครับคันนี้ผมใช้เป็นงานช่างบึ้งราชบุรีให้กับลูกค้านะครับขนาดความสูงของงานช่างบึ้งคันนี้นะครับจะอยู่ที่1.35 เมตรแต่จริงๆแล้วตัวคอกเนี่ยก็ไม่ได้ fix ความสูงนะครับจะเอาให้มันต่ำกว่านี้ก็ได้เอาให้สูงกว่านี้ก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะสั่งนะครับถ้าสังเกตดีๆนี่เห็นไหม ตรงหัวคอกที่เป็นลายสวยๆเนี่ยจะเป็นเลสนะครับส่วนด้านข้างคอกเนี่ยที่เป็นเสาหลักที่เอาไว้รับแรงบีบอัดของน้ำหนักของที่บรรทุกเนี่ยก็จะเป็นแป๊บประปา นะครับน้ำเงินนะครับขนาดความหนาเนาะนี่ลวดลายของหัวคอก นะครับด้านใน ชั้นวางทีๆเลย นะครับก็ใส่ผลไม้ใส่ผักอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่มีเหล็กสับหัวให้1ตัว นะครับแล้วก็สำหรับความสูง1เมตร35 เซนนะเราจะใส่เหล็กสับท้ายไปทั้งหมด4ตัวแบบนี้1 2 3 4นะครับซึ่งสามารถที่จะขยับช่องนะครับออกได้2ช่อง นะครับ1 2เห็นไหมครับสามารถขยับได้2ช่อง นะครับแล้วก็คันนี้เป็นฉากเหล็ก นะครับฉากเหล็กแล้วก็กรล็อกฝาท้ายเป็นสแตนเลสนะครับมีโซ่คล้องมาให้นะครับเอาไว้คล้องตัว ฝากระบะท้ายนะครับคุณผู้ชม นี่อันนี้เป็นของเดิมนะที่คันนี้เราคือลูกค้าคันนี้ลูกค้าไม่ turn นะครับ turn ล้ออย่างเดียวก็คุยกันได้นะครับซึ่ง turn กับไม่ turn ต่างกันแค่ราคาครับเวลา turn ของราคาก็ถูกลงแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ลูกค้า นี่ตัวคอกด้านข้างนะครับก็จะมีเหล็กเหยียบตรงนี้ให้ นะครับเอาไว้ขึ้นไปมัดเชือกปีนอะไรต่างๆคลุมผ้าใบนะครับก็มีให้นะ สำหรับตัวล้อหลังนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นแม็กบรรทุกเลนโซ่นะครับใช้เป็นเพาโปรนะครับ ABS ลูกปืนใหญ่นะครับคันนี้เป็นขอบ15นะครับสำหรับตัวล้อแล้วก็เบอร์ยาง22575ขอบ15เป็นยาง XCD Michelin ครับส่วนแหนบที่ใช้เห็นยี่ห้อเลย นะครับแหนบ3มิตร 20 มิลนะครับนี่แล้วก็ย้ายหูแหนบหน้าให้แล้วก็เราจะถ่างในตรงหูแหนบตรงนี้ออกเพื่อกันที่เวลาแหนบมันขยับขึ้นด้านบนเวลาให้ตัวเนี่ยจะได้ไม่โดนกับตัวแชสซีจะได้ไม่เกิดเสียงนะครับ ดามกระบะบนล่างให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อให้ตัวที่ไปยึดเนี่ยกับตัวแชสซีเนี่ยมันใหญ่ขึ้น นะครับมันป้องกันการฉีกได้ดีขึ้นนะครับทำให้กระบะไม่แตกไม่ฉีกในส่วนของตัว ที่เรียกอะไรกระดูกสันหลังกระดูกงูอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่แหนบ20 มิลครับอันนี้เลือกสีได้นะแล้วแต่ลูกค้าจะทำสีเลยสีเขียวสีแดงสีม่วงสีเหลืองเลือกได้หมดนะครับแล้วก็มีชุดโช้คไขว้นะครับอีก1ชุดนะครับตรงชุดหนึ่งก็เป็นโช้คบรรทุกทั้งคู่นะครับมีตัวสกีมาให้ส่วนคันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้เร้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับเซลล์ต้นอ่ะเราก็ใส่ท่อออกท้ายไปไดรฟ์ให้กับลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ดูฟังเสียงนะ ซึ่งต้องบอกว่าท่อออกท้ายเนี่ยเวลาที่สตาร์ทนะเขาจะนุ่มๆ ถ้าเราไม่เบิ้ลนะ เดี๋ยวลองดู เนี่ยจะเดินเบาแบบเงียบๆเลยเวลาที่สตาร์ทมาแล้วถ้าเราไม่เบิ้ล นะครับ แต่พอเหยียบสักหน่อยอะนะครับ ก็จะมีเสียง เห็นไหมแต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยก็จะแบบ ไม่ได้ถึงกับแบบเสียงแหลมเสียง แบบว่าลั่นมากนะครับ ก็จะออกสไตล์นุ่มๆดังๆหน่อย นะครับ นี่ภายในนะของรถตอนเดียว ปัจจุบันก็จะมีนี่ครับ มีจอ 8 นิ้ว นะครับ 8 นิ้ว แต่รถตอนเดียวเนี่ยเขายังไม่ได้ทำกล้องมองถอยมานะครับคุณผู้ชม แอร์เป็นปุ่มหมุนแล้วก็เบาะนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ เบาะแยกกันนะครับ ฝั่งคนนั่งจะเป็นเบาะที่ยึด ปกติเลยไม่สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้ แต่ฝั่งคนขับเลื่อนหน้าถอยหลังได้ ฝั่งคนนั่งปรับเอนได้นิดหน่อยนะครับ 6 เกียร์นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตรนะครับสำหรับคันนี้ก็ใช้เฟืองเดิมครับ เปลี่ยนแค่เสื้อเพลาอย่างเดียวเพื่อให้เพลาเนี่ยรับน้ำหนักของสินค้าที่บรรทุกได้มากขึ้นนะครับ ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าถามว่า 19,700 บาทได้อะไรบ้างใช่ไหมในเงินดาวน์แบบนี้เลย แบบคันนี้เลยนะครับ ใช้เงินเพียง 19,700 บาทนะครับ จะใส่ดิฟฟงดิฟฟี่ วัดบูทแปลงหน้าใส่ไฟหน้าอะไรก็มาพูดมาคุยกันได้ แต่งมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่ยากครับคุยกันได้เนาะโอเคผมยังก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับรถคอกนะ ดาว 19,700 บาท ทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ